สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำยำส้มโอนะคะ แต่พี่อ้อยจะทำสูตรเดียวกับ ยำถั่วพูนะคะ ที่พี่อ้อยจะใช้เนาะตรงนี้นะคะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะ ใบชะพู อันนี้พี่อ้อยอยากทานนะคะ ก็เลยใส่เนาะใบชะพูนะคะ แล้วก็ส้มโอนะคะ แล้วส่วนตัวน้ำยำนะคะ พี่อ้อย ใช้เป็นน้ำพริกเผานะคะที่ทำเองเนาะแล้วก็ มีกะทิ นะคะ น้ำมะขาม ก็จะไม่ได้คลุกนะคะ ก็คือจะใช้แบบราดนะคะ น้ำยังร้อนๆอยู่เลย ร้อนๆ ที่พี่อ้อยจะใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือมะพร้าวคั่วนะคะ ตัวนี้นะคะมะพร้าวคั่วพี่อ้อยซื้อใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็จะคั่วแค่พอทานนะคะ ถั่วป่นนะคะ สูตรตามใจคนนะ <laughs> ตามใจเจ้าของเนาะ อันนี้เป็นหอมเจียวนะคะ หอมเจียวที่พี่อ้อยสั่งซื้อมานะคะ ตัวนี้ก็ใส่ได้เยอะๆเลย จะหอมมากๆเขาหอมเจียวเขาจะกรอบด้วยค่ะ ถ้าหลายๆคนนะคะที่แบบทานเนื้อสัตว์หรือว่าอะไรนะคะ ก็จะไปใส่เป็น กุ้งนะคะเป็นกุ้งต้มหรืออะไรก็ได้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ สูตรตามใจฉันนะคะเพราะอยากทานเนาะ แล้วก็จะใส่พริกทอด ตัวพริกทอดเนี่ยพี่อ้อยก็จะทอดเอาไว้นะคะ ทอดแล้วก็ แช่น้ำมันไว้ เขาก็ถึงจะกรอบนานเนาะ ถ้าเราไม่แช่น้ำมันไว้นะคะเขาก็จะไม่กรอบนะคะ เวลาทานก็จะไม่อร่อยเนาะ เสร็จแล้วง่ายๆง่ายๆแต่ก่อนอื่นก็ต้องมี ส้มโอก่อนเนาะส้มโอเนี่ยพี่อ้อยสั่งมานะคะสั่งมาตอนนั้นอาจจะมาไหว้ศาสตร์จีนเนาะ สั่งมาแล้วคือเขาไม่สวยนะคะแต่ว่าเราไม่รู้นะคะเพราะตอนที่เราได้มาเนี่ยเราก็ต้องไหว้ใช่ไหมคะ พอปอกออกมาแล้วก็ บางลูกก็จะเหมือนกับอ่อนนะคะจะมีรสเปรี้ยวนะคะพี่อ้อยก็เลยเอามายำดีกว่า นะคะ ก็เลยมาทำยำส้มโอนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ น้ำยำถ้าชอบน้ำยำ แฉะๆนะคะแฉะๆชุ่มๆนะคะ ก็เติมได้เลยนะคะตามที่เราต้องการเนาะ ถ้าชอบแบบแห้งๆนะคะก็คลุกเคล้าเอาก็พอนะคะแต่ว่าของพี่อ้อยชอบแบบชุ่มๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาที่คลุกเข้ามาแล้วตรงนี้ก็จะมีน้ำนะคะจะมีน้ำฉ่ำๆค่ะทานคู่กับไข่ต้มนะคะก็จะอร่อย นะคะจะได้รสชาติที่อร่อย วันนี้วางกล้องไม่โอเคเลยนะคะจานทำไมพี่อ้อยผุบๆโผล่ๆยังไงก็ไม่รู้ ขอโทษนะคะขอโทษที่วันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะช่องน้องซีนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะแต่คอมเมนต์ไม่ได้ก็กลับมาบอกพี่อ้อยนะคะกลับมาบอกพี่อ้อยเดี๋ยวพี่อ้อยไปชดเชยให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ